โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพอไปที่นาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปตลาดกัน <laughs> ช่วงวันหยุดหลาย ๆ วันนะคะ ต้องเอาให้คุ้มนะ เดี๋ยวเราไปเดินดูตลาดกันนะคะ ไปกับหลานๆนะคะ เด็กๆ สวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีช่องหน่อยค่ะ สวัสดีช่องหน่อยนะคะ ช่อง Rose 29 Channel นะคะ ฝากเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าใครมีค่าขนมอะไรก็ส่งมาให้เด็กๆได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปตลาดกันนะคะ ทุกคนไปดูว่าตลาดแถวบ้านเป็นยังไง ไปค่ะ
อุ้ยเขาบอกว่าเอง
อันนี้ทางออกหมู่บ้านค่ะทุกคน นี่ค่ะ
แม่ลืมเปิดเน็ต
นี่ทางออกจากหมู่บ้านเรานะคะ เพื่อที่จะไปตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดกับหมู่บ้านเราห่างกันประมาณ 3 กิโล อันนี้ก็เป็นโรงเรียนสมัยเด็กๆนะคะ ที่เรียนอยู่เนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะ สมัยก่อนยังเป็นอาคารไม้ ตอนนี้ก็เป็นอาคารปูนไปหมดแล้ว
มันเดาเด้อ
นี่ค่ะทางไป
แต่ว่ากูเห็นผีเขาสีดำ
นี่ อันนี้ก็เป็นทางลาดยางแล้ว สมัยก่อนเนี่ยเป็นทางลูกรัง
มันคือแปลก
สมัยไปโรงเรียน ที่เขินช้างวิทยาคารเนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นลูกรังหมดเลยนะ แต่ตอนนี้ก็แบบพัฒนาเป็นอย่างนี้ไปหมดแล้ว นี่ค่ะ โอเค
เดา
นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดนะทุกคน
เดา
แล้วนะทุกคน นี่นะคะ
บอก
ก็ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านเขินนะคะ
เดี๋ยวร้อนแน่
เนี่ยค่ะ บ้านพี่ก็เป็นหมู่บ้านเล็ก
ถ้าหัวหยองหัวหยองบ่มีแม่
นี่ค่ะ
บ่มีแม่ก็ต้องเขาแล้ว
เดี๋ยว ก็ฝั่งขวามือก็จะเป็นอบต
เห็นแม่ด้วยล่ะ
นี่ก็เป็นอบตก็อยู่ตรงนี้นะคะ
ไม่มีใครเอามาเผื่อ
อบตหมู่บ้านเรา
เบิ่งอะไร
นี่ แป๊บเดียวแป๊บเดียวทุกคน ถ้าเรามารถใหญ่อะ ประมาณไม่ถึง 10 นาทีก็3 กิโล
ถ้ามารถเครื่อง5 2 นาที
ถ้ามารถเครื่องก็ประมาณ 15 นาที ถ้าขับธรรมดา
อันนี้
นี่ค่ะ ก็เป็นหมู่บ้านใหญ่นะทุกคน หมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านใหญ่เป็นตำบล
ข้างล่างนี่เสือ
ก็จะมีตลาดนัด กำลังไป
ตัวผู้แบบเห่า
เห็นไหมคะ
นี่แหละพวกเขาบอกว่า
เอาสิเบิ่ง
เราบนน้ำเอิญแบบร้อนๆเลย
โอเค
เอาสิเบิ่งแบบร้อนๆ
นะคะ
ตำนาน
เดี๋ยวไปอยู่ตรงเนี้ย
สารเพียงตา
แป๊บเดียวเนี่ยก็จะตลาดนัดแล้วถึงแยกตรงเนี้ย เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศที่ตลาดนัดนะคะ
ไก่ที่หอตลาดแล้วบ่ได้เบิ่งแท้
สบาย นี่สบายสบาย
พ่อครับซาซาแน่โอ้
นี่ตรงนี้นะคะ
โอ้
นี่แยกอันนี้แยกใหญ่นะ
เบิ่งสามเฮา
อันนี้ก็โรงเรียนบ้านเขินนะคะ นี่ นะคะ
แล้วเด้อ
ตลาดนัด
อยากเล่น
อันนี้ก็เป็นสถานีตำรวจย่อยๆในตำบลเรา
อยากเล่น
รถมันก็เมื่อน้ำ
นะคะ เดี๋ยวไปดูบริเวณตลาดนัดกันค่ะเดี๋ยวไปเดินเล่นตลาดนัดด้วยกันนะคะทุกคน ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าตลาดนัดนะทุกคนนี่ค่ะก็มีร้านค้าพวกนี้จอดรถจอดอะไรได้สบายตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นร้านกาแฟน้องสาวอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้นะคะร้านกาแฟสุทธิดา ค่ะ เดี๋ยวไปดูน้องก่อน โปรโมทร้านให้น้องหน่อย นี่อันนี้ลูกชายหวัดดีครับลูกชายสุดหล่อเป็นพ่อค้าสุดหล่อนะคะน้องเนนะคะ ทุกคนใครจะมาทานกาแฟจะมาดื่มกาแฟร้าน สุทธิดานะร้านกาแฟคุณเนเนาะ ตรงตลาดนัดบ้านเขินเลยใช่ไหมลูก มาได้เลยนะทุกคนพ่อค้าใจดีหล่อด้วยเห็นไหมครับเหนื่อย คุณลูกติดตามช่อง YouTube แม่ยัง ไปติดตามช่อง YouTube แม่เดี๋ยวนี้เลย <laughs> ขู่เข็นด้วย รถ29 Channel อ่ะลูก อันนี้นะคะเป็นร้านกาแฟลูกชายนะคะ นี่โอเค เนี่ยค่ะทุกคน สนุกสนานกันไปถ้าได้มาต่างจังหวัดนะ โอเค อันนี้เข้ามาในตลาดแล้วนะคะทุกคนอันนี้เป็นร้านขนมครก นะคะ อันนี้เป็นร้านขายไข่อันนี้คือปลาร้า โหปลาร้ากลิ่นหอมมาก มีไข่ในตลาดบ้านเรานะคะมีปลาแห้ง ก็มีเหมือนตลาดทั่วๆไป ผักสดก็มีผักสดที่นี่ไม่แพงนะทุกคน ได้สิคะ หลานซื้อหยัง หลานไม่
3 มาเศร้า
สามมาเศร้าเนอะผู้ใดมาซื้อผักสดมาซื้อหลานแม่พลอยเด้อ สามมาเศร้า โอเคค่ะ น่ารักจังไหมคะน่ารักมากนี่นะคะ ถ้าใครผ่านมา ที่ตลาดนัดบ้านเขินนะคะทุกคนแวะมานะคะร้านพี่เขานะคะน่ารักมาก นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นแบบของสดของทะเลมีทุกอย่างมีทุกอย่างอันนี้พูดถึงว่ามันใหญ่ขึ้นนะ อันนี้ก็เขียงหมู เขียงหมู นี่ จะเป็นขนมเด็กๆชอบ บ้านเราไม่มีโควิดนะคะทุกคนโอ้โห อันนี้กับข้าวน้ำพริก น้ำพริก น่ากินจัง พวกกับข้าวอันนี้อาหาร อุ้ยน่ากิน ทำกับข้าวสำเร็จนะคะ พูดถึงตลาดใหญ่มากเลยนะ เป็นตลาดประจำตำบลไงเขาจะมีทุกวันอาทิตย์เนี่ยค่ะ มีทุกวันอาทิตย์ส่องไปเรื่อยๆนะคะทุกคน มะเขือถุงละ20นะเนี่ย แค่นี้นะ20 บาทนะเนี่ย20 บาท เนี่ย โหลูกชิ้นเนี่ยเป็นที่นิยมมากในหมู่บ้านเรานะคะ เนี่ย <laughs> เนี่ย น่ากินมากสมัยเด็กๆชอบมาก <laughs> เป็นที่นิยมมากลูกชิ้นแบบนี้ อันนี้ เฮ้ยอันนี้หัวหอม อันนั้นอะไรของป่า มีหัวหอม
บอก
ออกไม้มันก็เลยยังแพงอยู่นะแม่ง
เราจะเมื่อบอก
เฮ้ยอีหยังนี่
อันปลาโรดปลากดปลาขะแยง
อ๋อ อ๋อปลาโหลด
จีนูน
อ๋อแมงจีนูนบ้านเฮา
ค่ะ แล้วก็หอยใหญ่ๆค่ะ
โอ้
หอยทรายใหญ่
ย เดี๋ยวน้องจะเอาไปลง YouTube เด้อ ร้านหยังนี่ซื้อร้านหยังนี่
โอ้ยร้านไม่ได้ตั้งซื้อมานี่
ร้านคนสวยไหมคะคนสวย เนยเป็นตะกิน โอเค เดี๋ยวยางเบิ่งก่อนเด้อยางรออัน
ค่ะ
น่ารักสียังหรอก
นี่ลูกขนมครก อันนี้ก็เป็นส้ม
เขาสีได้สองอย่างไม่เล็กน้ำหลังมา
อะไรเพิ่มไหมจ๊ะ
อุ้ยตอนนี้ยังมีลำไยอยู่เหรอลูก
ลำไยบุรีรัมย์จะออกยามนี้
อ๋อ
อุ้ยหลังนี่
อุ้ยนี่นะคะทุกคน ตลาดใหญ่เลยนะเนาะตลาดใหญ่เนาะลูกเนาะบ้านเราเนาะ
อุ้ยอีหยัง
ใจ ขนม ไปเบิ้งที่เราลูกไปเบิ้งก็พอไป อันนี้ก็จะมีไส้กรอก นี่ค่ะทุกคนมองหาปลาเผานะคะเนี่ย ในตลาด อ๋ออันนี้ปังโก ปังโกน้ำเต้าหู้ อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวสำเร็จ อุ้ย
30จ้ะ
โอ้มีต้มแซ่บด้วย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวหนูซื้อต้มเดี๋ยวซื้อต้มแซ่บไปให้พ่อนะคะทุกคน
แต่ยังไม่ใส่พริกนะคะเพราะกลัวคนแก่จะ
เออ ได้โอเคน่ารักมากดีมากดีมาก โอเคหนูเอาต้มแซ่บถุงหนึ่งค่ะเดี๋ยวแวะซื้อต้มแซ่บก่อนนะคะทุกคน แป๊บหนึ่งนะคะ
30จ้า
30เรียวๆมากเลยนะทุกคน ตอนแรกว่าจะซื้อปลาเผา
ขอบคุณค่ะ
<laughs> คงจะไม่ได้ปลาเผาแล้วคงจะเป็นอย่างอื่นนี่ทุกคนรังไข่ นี่ อันนี้ไก่ อันนี้ร้านขายไก่ อันนี้ขนมหวาน ขนมหวานบ้าน น่ากินมากอ่ะทุกคน อันนี้อาหารญี่ปุ่น มีทุกอย่างแถวบ้านเราอุ้ยอันนี้ มีทุกอย่าง <laughs> อันนี้ไก่อบโอ่งอันนี้หมูอบโอ่ง โอ้หมูสามชั้นน่ากินนะเนี่ย อบในนี้เหรอคะ โอ้ โอ้มันเป็นไฟอะไรเป็นแก๊สอ๋อเป็นเตาถ่านอ๋อโอ้ หมูอบโอ่ง <laughs> เออ แล้วเดี๋ยวแวะมาดูเดี๋ยวขอถ่ายก่อน อันนี้น้ำพริกปลาร้าบอง อันนี้ก็เป็นร้านผักสด นี่ค่ะทุกคน โอ้หน่อไม้ โหยเนี่ยคือสวรรค์บ้านนาทุกคน นี่คือตลาดนัด ในตำบลแถวบ้านนะคะ ปลาเผาตัวเท่าไหร่
120 110ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวมาดู เอาที่เราเอาให้พอตัวหนึ่ง เออ เดี๋ยวแวะซื้อปลาเผาก่อนทุกคน เอา120ใช่ไหม
มี น้ำจิ้มกับผักค่ะ
อ๋อน้ำพริกกับอ๋อน้ำจิ้มกับผักให้อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ได้ถ้างั้นเอาตัวหนึ่งค่ะ
ช่างปลาให้เขา
ได้เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวหนูเดินมาเอาเดี๋ยวหนูถ่ายคลิป
ตัว120
120เดี๋ยวหนูถ่ายคลิปก่อนนะเดี๋ยวหนูไปลง
ค่ะ
YouTube
ค่ะ
น่ารักอ่ะ นี่เห็นไหมคะทุกคนโอ้ยน่ากินอ่ะ นี่คือสวรรค์บ้านนาทุกคน มากับ นี่อะไร อ๋อ อันนี้เป็นโซนของสด นี่เป็นโซนของสด ใช่ไหม อันนี้เป็นโซนของสดใช่ไหมลูก เดี๋ยวเราไปดูโซนเสื้อผ้ากันเนาะ ไป
โอ้ยขอตังค์หน่อยเนี่ย้
ส่วนอันนี ก็เป็น เป็นโซนเสื้อผ้ารองเท้า นี่นะคะ นี่ค่ะ <laughs> ลูกมาเจอนะคะ เนี่ยถ้า มาบ้านเนี่ยค่ะ ก็จะมีแต่ลูกๆหลานๆอยู่ตรงนี้นะคะ เนินค่ะ เด็กๆก็มาเล่นพวกของเล่นอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน อันนั้นก็ลูกหลานทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าแหละ เขาติดราคาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ
รู้นะ
เนี่ยค่ะ
ขอโทษครับนะอันนี้
เนี่ยค่ะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นปลอกโทรศัพท์ ติดฟิล์ม อันนี้ก็จะเป็นติดฟิล์ม นี่ค่ะ
这是
ค่ะ
ไม่ยัง
ไปดูของเล่นไหมลูก อันนั้นติดฟิล์มมั้ง เนี่ยทุกคน เด็กๆก็จะมาเล่นตรงเนี้ยแหละ เนี่ยคือบ้านนานี่ลูกชาย ระวังนะลูก ระวังนะครับ ระวังล่วงนะครับ
แม่ว่าเล่นบ่
ไม่เอาครับ <laughs> เอ้ย น่ารักอ่ะ เนี่ยตัวเอง ทุกคนคะเขาขายเสื้อผ้ากัน เดี๋ยวพี่สั่งหมกไข่ปลาโอ้เสียงดังนะคะ อันนี้หัวหอม โอ้8 โล 100หอมมันยังไม่แห้งเท่าไหร่ไง8 โล 100อ่ะทุกคน อันนี้ก็มะขามหวาน มะเขือเทศ ลอตเตอรี่ก็มีนะ นี่ค่ะ อุ้ย อยากให้ทุกคนมาเห็นน่ะ สวัสดีค่ะ มีแต่ลูกหลาน ผ่านมาก็เจอกัน ผ่านมาก็ รู้จักกันทุกคน รู้จักกันแทบทุกคน ก็จะทักกันสวัสดีทักทายกันเนาะ เดี๋ยวสั่งหมกไข่ปลาไว้เดี๋ยวไปเอา อันนี้หอยนางรมกับปอเปี๊ยะ นะคะ อันนี้หมกไข่ปลาที่สั่งไว้ เมื่อกี้ที่พี่สั่งหมกไข่ปลาไว้อะ จ้ะ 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 หมกไข่ปลาอีหยัง ปลาตะเพียนมันบ่อ๋อ เออ นี่ ร้านนี้ร้านชื่ออะไร เดี๋ยวพี่จะไปลง YouTube ให้
สถานีลาบ
นี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อ ลาบวิโรจน์
ลาบพิโรธใช่ไหมเลิศน่ะชื่อลาบพิโรธร้อนได้ได้อะ ร้านลาบพิโรธนะทุกคนอยู่ตรงตลาดนัดบ้านเขินมาทุกวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ครับผม
มาทุกวันอาทิตย์
วันอาทิตย์กับวันพุธครับ
วันอาทิตย์กับวันพุธได้ ได้อ๋ออยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมคะโอเคโอเค ถ้าใครมาก็มาสนับสนุนได้นะคะพ่อค้ากับแม่ค้าใจดีน่ารักมากเลย
สั่งได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ดูเอาดูให้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอา
ขนมถังแตกทุกคน อันนี้ลูกชิ้นเนี่ยลูกชิ้นสมุนไพร สมัยเด็กๆนี่แบบ ร้านยังซื้อร้านยังนี่ ขายยังนี่
ขายบะม่วงขายบักพริกนี่ละ
โอ้ย มาเครื่องบิน กลับมืออื่น ไปน้ำกาดอยู่บ่ <laughs> เดี๋ยวน้องไปเอาปลาเผากันสั่งปลาเผาไว้พอ นี่ทุกคนนั่นก็ญาติกันนะทุกคน คนบ้านเดียวกันแล้วแต่ว่าเขามาขายของในนี้
แหวมันบ่มีแหว
โอเค โอ้ปลาช่อน โอ้ ปลาช่อนโลเท่าไหร่นี่
ตัวใหญ่140ค่ะ
140บ่
โลละ140
โอ้ยคือเป็น
ตัวนี้120ตัวผล100
อ๋อ โอ้ย ตัวบักใหญ่นึง
ตัวใหญ่ก็ได้แมงดาหลาย
โอ้ยแล้วได้มาใส่ โอ้ยคันแม่นมืออื่นบ่ไปกรุงเทพของ เอาไว้งวดหน้ามาแวะหา
ปลาแดดเดียวก็มีเด้อค่ะ
ปลาแดดเดียวบ่
ปลาคอ บักม่วง
ปลาแดดเดียวโลละจักบาท
อันต้นนี้อันสดๆค่ะต้นนี้ต้นคุณค่ะแดดเดียวค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวดู
อันนี้โลละ200ค่ะเครื่องกิโล100อันนี้ถุงละ100อันนี้เอากลางออกแล้ว
บ่
แมน
เออ
ตัวนี้โลละ130สดๆตัวนี้
โอ้โลละ130
แมนค่ะ ตัวนี้ตากให้แล้ว
อ๋อ
ไปใส่ตู้เย็นไว้ถ้าทอดกินได้ก็ได้
แมนอยู่
อันนี้ก็ตากเรียบร้อย
คันสันอัน โลละเท่าใดก่อน
200ค่ะ
อ๋อ
เครื่องกิโล100
อ๋อเอาลองเอาเครื่องโลมันได้จักโต แวะซื้อปลาแดดเดียวกันนะคะเผื่อไปฝากเดี๋ยวเอาไปฝาก
นี่ก็งามๆเลยค่ะปลาเสื่อม
เดี๋ยวเอาไปฝากพวกพี่ที่ทำงาน
ค่ะ
ไปฝากพี่ๆเขา ใส่จักโต โอ้ได้หลายตัวเติบ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง
จ้า
หยุดที่ร้าน ลูกชิ้นสมุนไพรนะคะ ไม้ละจักบาท
5 บาทจ้า
ไม้ละ5 บาท
มีเนื้อดี10 บาท เนื้อจัมโบ้แล้วก็ปลานี่10 บาทจ้ะ
อันนี้หมูบ่
หมูค่ะ 5 บาทจ้ะ
หมู 5 บาท
เอ็นหมูเอ็นเนื้อเอ็นไก่
อ๋อ เอา
อันนี้เอ็นไก่เอ็นหมูแล้วเอ็นเนื้อ
อ๋อ อ๋อ อันนี้เอา
จ้ะ5 บาท 5 บาทเลือกเลยค่ะฮอทดอก5
จ้ะ
บาทจ้า
จ้าหนูเอาอันนี้
ใส่เลยค่ะใส่เลย
จ้ะ นี่นะคะ ตอนเด็กๆชอบมาก
ร้านละเอียดคะ
มีพริกทอดให้ด้วย เนี่ยพริกทอดนะทุกคน มีผักแน่นๆ <laughs> จัมโบ้แน่นๆ
ร้าน น้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม ราดไปเลยก็ได้
ค่ะ
โอ้ยน้ำจิ้มแน่นๆเฮ้ย
เน้นๆเลยค่ะ
น่ากินมาก
ขอบคุณค่ะ
นี่ร้านอะไรคะเนี่ย เฮ้ย
ยังไม่มีชื่อร้าน
คนนี้กระตาใส่เงินล้าน ได้แล้วค่ะทุกคน
น้ำจิ้มราดเลยนะคะ
ราดเลยค่ะ นี่ เฮ้ย
เยิ้ม
เยิ้มเยิ้มเลิศเลิศ พริกไม่ต้องเน้นก็ได้ก็
มันติดไปแล้ว
โอเค เฮ้ยเลิศเลิศเลิศ
ไลฟ์สดเหรอคะ
และไม่ค่ะ เดี๋ยวทุกคนวันนี้ก็สนุกสนาน2 รอบ3 รอบนะคะ แบบเนี่ยแหละชีวิตบ้านนาชีวิตบ้านนอกเราคนต่างจังหวัดเราอะคือแบบ ทักทายกัน แบบขายขนาดขายของก็ยังเป็นกันเอง ยิ้มแย้มแจ่มใส แบบ เนี่ยคือชีวิตที่แบบว่ามันเรียวจริงๆ คือแบบพี่รถไม่อยากใส่อะไรลงไปใน คลิปนะคะ ก็คืออยากให้มันจริงจัง อยากให้มันจริงๆ อย่างเงี้ยค่ะ โอเค ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะทุกคน วันนี้ก็ ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย มือหนักมาก <laughs> บ๊ายบาย